นี่เห็นไหมคะ ขอให้เราปรุงดินให้ดีนะคะ ขนาดดินนิดเดียวนะคะเขายังทำให้เขาต้นโตขนาดนี้นะคะ หน้าฝนกลัวต้นไม้นะคะ ติดเชื้อรานะคะแนนแนะนำเลยว่าให้ฉีด สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้นะคะแนนจะมาลงกล้าเคลนะคะสำหรับใครนะคะ ถ้าอยากปลูกเคลให้เคลต้นสวยๆนะคะ แนนแนะนำเลยว่าเมื่อต้นเคลอายุ สองถึงสาม เดือนนะคะ คือประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นี่คือเข้าเดือนที่สี่แล้วก็สามเดือนนะคะเนี่ยค่ะ คือรุ่นนี้นะคะ อ่าเคลที่แนนปล่อยออกนะคะ ก็คือที่แนนขายอยู่นะคะ แนนขายรุ่นสามเดือนนะคะ ถ้าเกินสามเดือนแล้วต้นเขาจะใหญ่มากนะคะ ตัวนี้อันนี้เป็น Rainbow Kale นะคะ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ Dino Kale ค่ะ ยังอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากให้เคลต้นสวยต้นใหญ่ใบใหญ่นะคะ ก็ให้เอาลงกระถางสิบนิ้วขึ้นไปนะคะ ตัวนี้เริ่มโตแล้วค่ะ เดี๋ยวแนนจะย้ายลงกระถาง แล้วก็ถ่ายทำต้นโตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขาสวยขนาดไหนนะคะ นี่เป็น Rainbow Kale ค่ะ นี่นี่ก็ Dino Kale นะคะ อยากให้เอาต้นสวยต้องเอาลงกระถางใหญ่นะคะ ตอนนี้ยังเป็นกระถางหกนิ้วอยู่ เดี๋ยวแนนเปลี่ยนลงกระถางสิบนิ้วนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนอ่าอยากมารับเคลนะคะ เดี๋ยวแนนทำให้นะคะสำหรับเคลต้นโตพร้อมเก็บนะคะ ต้องมารับเองค่ะ ในส่วนของกระถางปลูกเคลนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้กระถางตัวนี้นะคะ เป็นกระถางทรงลึกนะคะ อีกตัวนะคะ เป็นกระถางที่มีหน้ากว้างมากนะคะ เป็นกระถางทรงตัวนี้ทรงตื้นค่ะ แต่ว่าปากกว้างนะคะ แนนมีอันไหนแนนก็ลงไปก่อนนะ เพราะอันนี้แนนจะปลูกไว้ที่บ้านนะคะ แล้วก็รองด้วยหญ้าแห้งแบบนี้ค่ะ แนนไม่ใช้ขุยมะพร้าวนะคะ เพราะว่าขุยมะพร้าวนี่แนนต้องมาเสียเวลาในการทำให้เขาเก่าก่อนนะคะ แต่ตัวนี้แนนรองด้วยหญ้าแห้งเวลาที่เขาผุพังไปก็จะทำให้ ต้นไม้ของเรามีสารอาหารนะคะ ที่บ้านของแนนฝนกำลังจะตกนะคะ แนน ต้องรีบถ่ายทำนะคะเนี่ยค่ะ ช่วงเย็นค่ำๆนะคะ ต้นกล้าขนาดนี้สำหรับเพื่อนๆที่ได้ต้นกล้าไปแล้วนะคะ แนนแนะนำเลยว่าให้เพื่อนๆเปลี่ยนลงในกระถางขนาดใหญ่นะคะ แต่ต้องรอให้เขาฟื้นตัวก่อนค่ะ หลังจากที่ได้รับจากแนนไปนะคะ สวยๆตัวนี้เป็น Red Russian นะคะ ต้นใหญ่ใบหนามากนะคะ Red Russian นะคะ นี่สวยๆเลยค่ะ ยังมีอีกเยอะนะคะสำหรับพันธุ์ พันเคลตัวนี้นะคะ เป็นเคลสีม่วงก้านม่วงนะคะ เป็นเคลของรัสเซียค่ะ ต้นใหญ่นะคะ ดินที่ปลูกนะคะ เป็นดินที่แนนหมักไว้นะคะ ก็มีแกลบนะคะ แกลบดำ แกลบดำแล้วก็แกลบสดนะคะ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นแกลบเก่าแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าปลูกแบบนี้ดินจะโปร่งนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ใครที่ปลูกแล้วมีความชื้นสูงจะทำให้ต้นของเขาตายนะคะ มีความชื้นสูงแบบนี้ หรือเวลาที่เราปลูกนะคะ ใส่ดินไว้แล้วให้เพื่อนๆรดด้วยไตรโคโดมาก็ได้ค่ะ ซึ่งไตรโคโดมาจะเป็นเชื้อราที่จะทำให้รายับยั้งเชื้อราตัวอื่นนะคะสำหรับไตรโคโดมาราสีเขียวนะคะ เดี๋ยวแนนเอาดินลงกระถางค่ะ ใส่ดินแค่ครึ่งเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาต้นไม้มาลงก่อน เนี่ยค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนกระถางไวต้นไม้เราจะสวยนะคะ ตอนนี้ลมแรงมากเลย ฝนจะตกแล้วค่ะ ก็ตามนะคะ ถ้ารากของเขาเดินจนถึงประมาณนี้แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนกระถางให้เขา เขาจะต้นเล็กค่ะ ต้นกล้านะคะ ถ้าได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็รากเดินจนมาถึงก้นกระถางแบบนี้ต้องเปลี่ยนกระถางใหม่นะคะ ถ้าเราอยากให้เคลต้นสวยค่ะ เคลต้นใหญ่นะคะ ดังนั้นถ้าใครปลูกต้องใช้พื้นที่นะคะ แล้วก็ต้องการแสงแดดด้วยค่ะ ต-ตัวนี้แนนยังไม่ให้แดดนะคะ เขาเลยไม่เป็นสีม่วงนะคะ แต่ความจริงแล้วเขาเป็นเคลสีม่วงค่ะ สังเกตที่ก้านนะคะ เขาจะเป็นสีม่วงค่ะ เดี๋ยวพอเขาแข็งแรงแล้วช่วงนี้ฝนตกบ่อยแนนก็เลยไม่เอาเอาออกไปรับฝนนะคะ ไม่เอาออกไปรับแดด พยายามอย่าให้โดนฝนนะคะ เนี่ยค่ะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็วางได้เลย วางแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาดินลงไปกลบทีหลังนะคะ ดินแค่นี้พอนะคะ เนี่ยค่ะ ระดับนี้นะคะ ใต้ใบประมาณนี้นะคะ อย่าลงลึกมากค่ะ ถ้าเคลของเราได้รับแสงสว่างที่เพียงพอนะคะ เขาจะต้นเตี้ยแล้วก็ทรงสวยแบบนี้นะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ นี่คือ Rainbow Kale นะคะ ต้นสวยแล้วก็ต้นใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวแนนจะถ่ายทำต้นโตเต็มวัยให้กับเพื่อนๆดูนะคะ สำหรับเคลอีกต้นนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมากเลย นี่ก็ทรงสวยเหมือนกันนะคะ เป็น Rainbow Kale เหมือนกันค่ะ พันธุ์นี้ต้นใหญ่แล้วก็แข็งแรงใบใหญ่มากนะคะ แต่เมล็ดค่อนข้างแพงค่ะ นี่เห็นไหมคะ ขอให้เราปรุงดินให้ดีนะคะ ขนาดดินนิดเดียวนะคะ เขายังทำให้เขาต้นโตขนาดนี้นะคะ แล้วก็แนนรดด้วยน้ำหมักชีวภาพ พี เอส บี ด้วยค่ะ สำหรับใครนะคะ หน้าฝนกลัวต้นไม้นะคะ ติดเชื้อรานะคะ แนนแนะนำเลยว่าให้ฉีด ไตรโคโดมานะคะ เพื่อควบคุมเชื้อราในดินนะคะ เขาจะได้ต้นสวยๆ นี่สวยมากเลยนะคะ เอาวางไว้เลยค่ะ นี่ แล้วก็ใช้ดินที่เราหมักไว้นะคะ วางด้านนอกค่ะ ช่วงนี้ความชื้นสูงนะคะ อย่าให้เขาโดนฝนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราใส่น้ำหมักหรือว่าลดน้ำลงไปสารอาหารควรจะอยู่ในกระถางก็หายไปหมดนะคะ ถ้าจะให้ดีแนะนำให้เพื่อนๆมุงด้วยพลาสติกใสนะคะ ให้พืชได้รับแสงที่เพียงพอแต่ว่าไม่ต้องเจอฝนค่ะ นี่สวยๆเลย แค่นี้พอค่ะ แนนยังไม่ให้ปุ๋ยอะไรนะคะ ตอนครั้งแรก เดี๋ยวรดน้ำเปล่านะคะ ให้เขาสวยงามก่อน แล้วก็พอเขาเริ่มสดชื่นแล้ว เดี๋ยวเรามาลดด้วยแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะ เขาก็จะเขียวสดแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ลดด้วยน้ำหมักชีวภาพนะคะ แล้วก็ พี เอส บี หรือแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะคะ ต้นจะสวยแบบนี้นะคะ ในสวนผักของแนนก็จะเขียวแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะ ถ้าชอบไอเดียการปลูกผักในพื้นที่จำกัดเหมือนแนนนะคะ แนนมีพื้นที่จำกัดดังนั้นผักที่แนนนำมาปลูกจะต้องเป็นผักที่มีคุณค่าสูงนะคะ เพราะว่าพื้นที่น้อยก็ต้องจัดแจงในการที่จะปลูกผักที่เป็นประโยชน์นะคะ โดยเฉพาะกลุ่มของเคลค่ะ ตอนนี้เคลมีความนิยมมากนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ แล้วก็มาเปิดตัวในไทยหลายปีแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีคนเริ่มรู้จักเคลกันมากขึ้น แล้วก็หาเคลมารับประทานกัน เพราะว่าเคลมีสารอาหารเยอะมากนะคะ รวมถึง watercress นะคะ ตัวนี้นะคะ หรือเราเรียกว่าผักเป็ดนะคะ ผักเป็ดหรือ watercress ฮาวายค่ะ แนนปลูกแบบผสมผสานนะคะ หลากหลายอย่างค่ะ ดูตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะผักในสวนของแนนก็จะสวยๆ แล้วก็เขียวๆแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนะคะ ก็จะสวยแบบนี้ สำหรับใครนะคะ ถ้าชอบไอเดียการปลูกผักของแนนนะคะ แล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ